เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ออยนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปต่อขนตาพร้อมกันกับพี่ออยเป็นครั้งแรกที่ beautybliss.bkk นะคะ อยู่แถวๆพร้อมพงษ์นี่เองนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้พี่ออยจะต่อขนตาครั้งแรกสำเร็จหรือเปล่านะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ใกล้ถึงร้าน beautybliss.bkk แล้วนะคะ เลี้ยวเข้ามาจอดรถตรงร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ เพปพีน่าตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็เดินมาริมถนนเลยนะคะ ถึงแล้ว วัดอุณหภูมิก่อน มาตรงนี้ก็จะมีมุมที่น่ารักมากเลยค่ะ เขาจะมีกระจกนะคะ ด้านนี้นะคะ เขาก็จะมีตรงนี้เลยนะคะ ขนตา มีแบบให้เราตรงนี้ได้เลย นั่งส่องกระจกได้เลยเนาะว่าแบบเราอยากได้ประมาณไหนค่ะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยแนะนำให้เราก่อนว่าเราเหมาะกับขนตาสไตล์ไหน หรือว่าถ้าอยากได้ยังไงก็บอกเขาได้ หรือว่าถ้าต่อไปแล้วเรารู้สึกว่ามันน้อยไปมากไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกน้องเขาได้เลยค่ะ
มาดูบ้างว่าเขาเนี่ยมีบริการอะไรบ้างเนาะ มีหลายอย่างมากเลย ฝังสีปากนะคะทำคิ้วด้วยนะ แล้วก็BB Glow นู่นนี่นั่น แต่วันนี้อย่างที่เราบอกเนอะเราก็มาทำมาต่อขนตาทีเนี้ย
เดี๋ยวจะให้น้องโมเขาแนะนำแล้วกันเนอะว่าต่อขนตาเนี่ยสำหรับคนไม่เคยทำมาก่อนเลย ควรจะทำแบบไหนแต่ว่าบอกเขาไปแล้วแหละว่าแบบอาจจะอยากเอาฟุ้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าที่ไม่เคยต่อขนตามาก็จะแนะนำเป็นคลาสสิกเป็นเส้นต่อเส้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ลูกค้าอยากได้ให้มันแบบเพิ่มความฟุ้งหรือว่าความชัดความหวานขึ้นก็จะแนะนำเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น wet look
อันไหนเส้นต่อเส้นนะคะเดี๋ยวดูชัดๆ
อันนี้คือเส้นต่อเส้นค่ะ
อันนี้เป็นเส้นต่อเส้นแต่ถ้าฟลุ้งขึ้นมาหน่อย
ใช่ ก็จะเป็น wet look แบบนี้ค่ะทำให้มันความชัดความหนาขึ้นมา
อ๋อโอเคแล้วใช้เวลานานไหมอะคะ
ใช่ ก็แล้วแต่ขนตาลูกค้าค่ะ ถ้าขนตาเยอะก็จะประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าเกิดว่าขนตาลูกค้าไม่เยอะก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แล้วมันเจ็บไหมคะต่อขนตาเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะเบานอนหลับสบายมาก
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยเนาะอันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องบริการมีเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมทำความสะอาดนู่นนี่ให้พี่ออยอยู่นะคะเริ่มเลยนะคะอาจจะถ่ายวิดีโอไม่ได้เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเสร็จเลยเนาะ
1 hour later.
ชอบค่ะ นึกว่าจะบางกว่านี้นะเนี่ย
ถ้าเป็นคลาสสิกธรรมดาจะบางกว่านี้ค่ะ อันนี้คือแบบว่าที่พี่ออยอยากได้ให้มันแบบฟุ้งหน่อย แต่ว่าไม่มากจนแบบว่าแบบ
ตกใจ
ใช่
อันนี้คือดีมากเลยนะ เหมือนแบบไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์เราจริงด้วยแบบที่โมบอกอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะตาเราชัดคมขึ้นจริง
มาก อันนี้แบบบอกเลยว่ามาก ก็เป็นตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เมื่อกี้ก็ซูมให้ดูไปแล้วแหละใกล้ๆ เป็นแบบคลาสสิก wet look นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการจนเกินไปเนาะ เพราะว่าอันนี้ request สำหรับแบบที่ยังไม่เคย ต่อขนตาปลอมมาก่อน แต่ว่าพี่ออยอยากได้แบบว่าให้มันฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบว่าตื่นมาแล้วแบบฉันสวยเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นอนไปประมาณชั่วโมง เตียงเขานุ่มสบาย นอนสบายมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่แบบอยากมานอนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มาต่อขนตาพักผ่อนก็ได้ แล้วก็ร้านนี้จริงๆแล้วเขาก็จะมีโปรแกรมเรื่องของหน้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทำให้หน้าส่งหน้าใสอะไรเงี้ย ก็ลองดูกันได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ ร้านเนี้ยเขาอยู่ใจกลางสุขุมวิท ซึ่งจริงๆมันทะลุได้ตั้งแต่เอกมัย แล้วก็ทองหล่อก็มีที่จอดรถบริการให้ด้วยนะคะ เพราะงั้นก็คือเดินทางสะดวกสบายเนาะ พนักงานก็ดูแลดีค่ะ เจ้าหน้าที่แนะนำดีทุกอย่างเลยสะอาดสะอ้าน แล้วก็มาตรการในเรื่องของโควิดเขาก็เข้มข้น แต่เมื่อกี้ได้ขอเขาถอดหน้ากากแป๊บหนึ่งแล้ว เพราะว่าจะได้มาเมาท์มอยกันเนาะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวพี่ออยจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยากจะตามมาทำต่อขนตาที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพี่ออยก็ใส่ข้อมูลไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย